ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตันสวัสดีแล้วสวัสดี
บัดดีวัยรุ่นติดไบโพล่ากันด้วยนะครับ
ไม่ติดไม่ติดตรงนั้นอะ
พี่ลองไปเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวผู้หญิงดิ
ที่จะไม่มีอะ หรือว่ามีวะ ไม่รู้
หนี
อ่าได้ได้ได้ต้องออกก่อนไหมอะ ออก
เอาดิ
มันเปลี่ยนตัวยังไงนะลืม
กด กด กดไปที่รูปคนแล้วก็ มีรูปผ้าสี่เหลี่ยมอะ
แม่งไม่มีชุดให้แต่งอ่ะชวนชวนมาเลยชวนมาเลยแค่คือหมาป่าเดียวดาย
ก็ชื่อโหมดไง
คำพูดนี้มัน คำพูดนี้มันคุ้นมากหมาป่าเดียวดายมันดูคุ้นๆจัง มันเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
นี่ก็ชื่อชื่อโหมดไงมันชื่อหมาป่าเดียวดาย
อ๋อหมาป่าเดียวดายนี่คือไอตัวนั้นในเรื่องกินทามะนี่เอง โอเค
ใช่
สวัสดีตันฉันน่ะไม่ใช่ผู้หญิงหรอกนะ ฉันก็แค่เออฉันฉันฉันไม่ใช่ผู้หญิงดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
เฮ้ยฉันลืมไปเลยอ่ะฉันเลือกตัวผู้ละครผู้หญิงมาเนี่ยนะบ้าไปแล้วฉันคอยตามแกเหรอเนี่ยแกนี่มัน
เอ้ยขอนิ่งๆนิ่ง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 ก่อน
ได้ได้นิ่ง
อู้
นิ่งนิ่ง อู้นิ่ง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 
อู้ ต่อสวยจัง
เออแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกลองฉันจะซูมกล้องสไนแก
<laughs>
เออฉันเห็นด้วยแหละ
เนี่ยสุดยอดแล้วล่ะ สุดยอด
แต่ตอนแรกฉันไม่ได้ซูมกล้องสไนแกให้ทายฉันซูมอะไร
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ มันมีตัวอยู่ข้างตรงนั้นด้วยอะตันเออขอบคุณมาก เอ้า แกแกเห็นไหมมันมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นแหละมันมันวางแผนให้อีกคนหนึ่งบุกแล้วก็อีกหนึ่งอีกตัวหนึ่งยิงหลักเอาไว้อ่ะเฮ้ยแผนดีใช้ได้เลยอ่ะตันตันอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก่อน เออสุดยอด เออสู้จริงจังได้แล้วตันเดี๋ยวพวกเราแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติวอยู่นิ่งๆอ่ะนิ่งๆอ่ะนิ่งๆ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน เฮ้ยยิงไม่โดนอ่ะ ตามเจตนารมณ์ของฉันด้วยนะตัน มันอยู่มันอยู่ตรงที่เดิมเลยตันไอคนไอคนอีกคนหนึ่งอ่ะ เอออยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละมันหลบอยู่ เห็นปะเห็นนะเออตรงนั้นแหละ เฮ้ยเกมไม่โคตรเก่งเลยส่งแล้วที่มันอยู่กลุ่มวงโกเล่ วงโกเล่ลิง พี่รุ่นกระหน่ำแทงรู้จักเปล่าตันตารู้จักพี่รุ่นกระหน่ำแทงเปล่า ตันคงเกิดไม่ทันเลยพี่รุ่นกระหน่ำแทงอ่ะ
ไม่
พี่ติวเรียกว่าเกิดทันได้นะอาจจะทันก็ได้นะพี่ติวเคยดูตอนเด็ก แต่ว่าพี่ติวลืมมันไปหมดแล้วแล้วพี่ติวก็กลับมาดูอีกรอบหนึ่งอ่ะพี่ติวโคตรชอบเอ้ย โคตรชอบพี่รุ่นกระหน่ำแทงเลย แกช่วยหยุดหยุดปาระเบิดได้ละ ตันมันมีคนมา หาพี่ติวด้วยละ พี่ติวไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่เลยตัน มันจะมาขอลายเซ็นพี่ติวอ่ะพี่ติวบอกว่า ไม่ได้ ต้องไปต่อแถวก่อน พอดีคนดูพี่ติวมันเยอะไงต้องไปต่อแถวเอาลายเซ็นมาขออย่างนี้ไม่ได้ ใช่ป่ะตาลถูกป่ะ
ถูก
เป็นคนดังก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะตันนะ เอ้าฉันปาระเบิดไปแล้วฆ่ามันได้เฉยเลยอะ
ถูกเป็นคนดังก็อย่างเงี้ย
แม่งโคตรโชคดี
แต่สิบเจ็ด sub นะสิบเจ็ด sub นะพี่
เออเดี๋ยวเจ็ดสาวเยอะมาก
เออดังแล้ว
มันมัน มันมัน
สิบเจ็ดล้าน sub เนี่ย
ตันมันไม่มียูทูบเบอร์คนไหนอะที่ที่มีสิบเจ็ด sub ได้หรอกเว้ยเฮ้ยทำไมแกตายเร็วจังวะ
เออมันไม่มีคนไหนสิบเอ็ดสิบสิบเจ็ด sub ได้หรอกจริงป่ะพ่อ
เออฉันน่ะดังสุดแล้ว แต่ใช่ว่าตอนเขาผู้หญิงมันวิ่งช้าเว้ยฉันไม่ผิด
เย้
อ่าฉันไม่ผิดเลยเมื่อกี้ฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดเลย ฉันไม่ผิดเลย
เอ็ก เอ็ม
ฉันไม่ผิดเว้ยตันไม่ผิด ฉันไม่ผิดเว้ย ตันตันหยุดตัน ตันไอ้แม่งเอ้ย เฮ้ยตามันกล้าทำร้ายผู้หญิงได้ไงไว้เนี่ย นี่ฉันอุตส่าห์เล่นในผู้หญิงเลยนะ
แต่ก็ผู้หญิง
พวกนี้ไม่ไม่ให้เกียรติผู้หญิงไม่ดีเลยนะตันเนาะพวกผู้ชายเลยชอบได้ยังไงใช่ปะ ไม่ใช่ผู้หญิงอะ ตันอยู่นิ่งๆ
เกาะ
ตันมันมาแล้วมันมาแล้วเราเล่นไม่ได้แล้ว
งั้นขอดู
ตามมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
อ๋อมันอยู่ข้างล่างเหรอ
อืมมันตั้งไอวอล ตายมันตายมันตายมันมันน่าจะใกล้ตายแล้วตัน
จะตายมันเจ็บหนัก
เออ ซูโกยเลยอะตอนพวกเราไม่โคตรเก่งอะ
โลโก้ไฮไลท์ พี่ดองคลิปไว้เอาไปต่อยให้หมดเลยพี่
ลบ เออปล่อยทีเดียวเลยเปล่า ปล่อยทีเดียวให้หมดเลยทดแทนทดแทนรายเดือน ดึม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  ตันแกอีกแล้วเหรอหยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดขอร้องเอ้ยฉันขอร้อง
ไม่
บอลมันลูกบอลนี่มีมันมีประโยชน์นะ
มันมีแบบยี่ อ้าวมันทะลุไอ้วอลมา
ฉันฆ่าไปหนึ่งคนแล้วผู้หญิงนี้แค่คนเดียวแกฆ่าไม่ได้เหรอ
น่ารักได้
แม่งเอ้ ย อ่าเออดีมากคนละตัวนะตันนะ
หมอกูกอสนุก
ฉันฆ่าไปสองตัว
ต่อไปพี่อยากเล่นตัวละครเลย อยากเล่นตัวละครเลยพี่
ตัวละ ฉันไม่เปลี่ยนแล้วยังขี้เกียจเปลี่ยนนะให้เปลี่ยนที่หลัง ดึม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 
อยากเปลี่ยนทีเดียวเหรอ
ใช่เปลี่ยนที่หลัง มันขี้เกียจเปลี่ยนละเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ตายผมบอก
มันน่าเบื่อ
เพราะ
รู้ว่าอย่างที่ติวไปก่อน
เล่นสามคนสนุกสนุก
แต่เห็นว่าพี่ติวสั่งหารทั้งสามคนแหละพี่ติวเป็นมือสไนที่โหดที่สุดที่ติวบอกแล้ว